สวัสดีครับผมโน้ตนะครับจากข้าวตราหนูทองคู่ครับวันนี้เรามีข้าวดีๆมานำเสนอครับข้าวหอมมะลิสุรินทร์แท้ 100% 100% จากจังหวัดสุรินทร์เลยเป็นพื้นที่เพาะปลูกโดยตรงของเรานะครับผมเองลูกหลานชาวสุรินทร์คนสุรินทร์นะครับมีข้าวดีๆก็อยากให้ทุกท่านได้บริโภคกันได้รับประทานกันนะครับข้าวหอมมะลิ เกรดตอนนี้นะครับเป็นเกรดข้าวหอมมะลิกลางปีนะครับช่วงนี้กลางปีไปแล้วเรามีข้าวคุณภาพประมาณนี้นิ่มในระดับนี้ขึ้นหม้อในระดับนี้มีให้ลูกค้าได้รับประทานกันนะครับก่อนอื่นเลยล็อตนี้ที่ได้มานะครับอยู่ที่ประมาณ700กิโลกรัมนะครับเกือบเกือบ1ตันครับตอนนี้ก็ หายไปแล้วครับตรงนี้1กระสอบตอนนี้เราก็มีไว้ให้สำหรับลูกค้าที่ต้องการจริงๆนะครับจริงๆเราก็มีลูกค้าที่ล็อกสเปคมาไว้แล้วนะครับกับไว้ให้พนักงานคนงานเราได้บริโภคข้าวด้วยส่วนหนึ่งที่เรากันไว้ให้นะครับส่วนอันนี้ครับ ดูกัน อันนี้ ปริมาณ5กิโลกรัมนะครับ เราแจกในลูกค้าของบริษัท Luxury Home นะครับของเราอันนี้คือเราสัมมนาคุณให้ลูกค้าของ Luxury Home นะครับที่ท่านที่ซื้องานกับบริษัทเรานะครับได้ลองไปทานข้าวตราหนูทองคู่กันนะครับแต่ถามว่าทำไมโลโก้เราไปไหนถึงยังไม่มี ไม่ใช่ไม่มีนะครับมีเรียบร้อยแล้วแต่ด้วยติดสถานการณ์โควิดเราดำเนินการเรื่องอะไรต่างๆนานาไม่ได้เลยครับตั้งแต่เรื่องโรงสีข้าวเราเรื่องการทำแพคเกจจิ้งเรานะครับเราเดินทางไปดู เรื่องแพคเกจจิ้งไม่ได้เรา move ตัวเองไม่ได้ตอนนี้ก็คือว่าเราจำเป็นต้องนำส่งมอบไปในลักษณะแพคเกจจิ้งแบบนี้แบบกระสอบแบบนี้ไปก่อนแต่คุณภาพนี้ยังเป็นโรงสีแบบชุมชนนะครับการคัดเนี่ยต้องบอกว่าคัดในระดับที่แบบโรงสีไม่ได้ขนาดใหญ่นะครับการคัดเราหนึ่งไม่ขัดมันนะครับข้าวสองไม่รมมอดครับฉะนั้นข้าวเราเป็นข้าว เกรดที่บอกว่าเพื่อสุขภาพจริงๆไม่มียารมมอดนะครับ 100% 100% ฉะนั้นคุณต้องคำนวณดีๆนะครับว่าคุณต้องการทานข้าวของเราเนี่ยในระดับประมาณนี้กี่วัน เพราะว่าหนึ่งนะครับเราจะแนะนำว่าไม่ควรเกิน1เดือนนะครับข้าวเราเพราะว่ามอดจะเริ่มมานะครับฉะนั้นเราสีใหม่ผลิตใหม่ สดๆร้อนๆนะครับจากแปลงนาของเรานะครับที่เรามีอยู่อันนี้เป็นข้าวนาปีทั้งหมดนะครับไม่ใช่นาปรังนะครับ ข้าวนาปีคือ คุณภาพจะค่อนข้างนิ่มกว่าข้าวนาปรังนะครับต่อให้เป็นพันธุ์ข้าวชนิดเดียวกันนะครับ ฉะนั้นเนี่ยข้าวนาปีเนี่ยเกิดจากคุณสมบัติของสภาพอากาศภูมิอากาศนะครับทำให้ข้าวเนี่ยจะดีกว่าข้าวนาปรังนะครับยังไงฝากข้าวตราหนูทองคู่ของเราไว้ด้วยนะครับถ้าท่านใดสนใจนะครับนี่เดี๋ยวเราให้มีตักให้ดูเลยครับ นี่ครับ นี่ครับเมล็ดพันธุ์ข้าว นี่ครับ นี่ครับ เมล็ดสวยๆอย่างนี้ไม่ผ่านการขัดมันนะครับไม่ผ่านกระบวนการลมมอดลมยานะครับโอเค อ่ะ คืนครับคืนท่านใดสนใจนะครับเรามีจำนวนจำกัดจริงๆติดต่อเข้ามาใน inbox ส่วนตัวผมได้เลยหรือว่าทุกช่องทางเราไม่ว่าจากบริษัทก่อสร้างหรือว่าเพจของข้าวนะครับฝากไว้ด้วยครับสวัสดีครับ